สวัสดีค่ะ พบกับดวงพรศาลพระภูมิไม้อีกแล้วค่ะ วันนี้ดวงพรจะพาไปดูการวิธีการขั้นตอนทำสีทำสีศาลนะคะ ตัวสีตัวบ้านทำกันยังไงสีออกมาแล้วจะสวยเหมือนในรูปแบบไหนเดี๋ยวดวงพรจะมาเล่าให้ฟังนะคะ หนึ่งเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูหลังคาของเราด้วยนะคะ หลังคากระเบื้องหลังนี้นะคะ จะเป็นสีแดง โทนออกหลังคาสีแดง เพราะฉะนั้นตัวบ้านก็ต้องออกสีแดงนะคะ แดงทีนี้ เราก็จะไปหาซื้อสีนะคะ ซื้อสีที่เราหาได้นะคะ สีที่เราหาได้ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ สีที่ดวงพรหยิบจับใช้ประจำนะคะ เป็นของ ที โอ เอ ค่ะ เป็นของ ที โอ เอ เนาะ ดวงพรก็จะใช้ตัวนี้มาตลอดนะคะ คือสีตัวนี้คือสีย้อมไม้มะฮอกกานี คือเพราะว่าสีมะฮอกกานีนี่คือเป็นออกสีแดงก่ำๆ จะไม่แดงเกินไปและก็จะไม่อ่าดำเกินไป ไม่ค้ำเกินไปเนาะ ทีนี้ทำไมเราถึงเอามาเป็นสีนี้ สีนี้เพราะกระเบื้องสีแดง เพราะลูกค้าต้องการสีแดงค่ะ หลังคาสีแดง เราก็เลยต้องทำสีให้เข้ากันนะคะ ให้กลมกลืนกัน ทีนี้เราก็เลยเอามาย้อมแบบไหนมาทายังไง ก่อนอื่นบอกเลยว่า ศาลที่เราทำเป็นไม้เก่าค่ะ จะมีไม้ใหม่ จะมีพวกของใหม่ก็คือลูกกลึงเป็นไม้สักทอง และก็ฉลุเท่านั้นเองค่ะ เครื่องประดิษฐ์ประดอยเล็กๆน้อยๆดอกมงดอกไม้ข้างๆเท่านั้นเองค่ะ นอกนั้นเป็นไม้เก่าหมดเลยนะคะ เป็นไม้เก่าที่เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหลังไม้เต็งไม้แดงค่ะ ทั้งหลังเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหลังเลยค่ะ ทีนี้เรามาพูดในเรื่องการทำสี การทำสีย้อมยังไงให้ออกมาแบบสวย เหมือนในรูปที่ดวงพรถ่ายทำให้ดูตอนนี้นะคะ คือดวงพรก็ย้อมสีไม้ด้วยสีมะฮอกกานี สีมะฮอกกานีนี้ก็คือเราก็ทาหลายๆรอบ ทายังไง ทาแบบไหน ดวงพรใช้พู่กันค่ะ พู่กันเบอร์ใหญ่ๆนะคะ จุ่มลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทา ทาจนครบทั้งหลัง จะมีการพ่นใช้เครื่องอ่าพ่นนะคะ กาพ่นน่ะ เป็นบางจุดเท่านั้นเองค่ะ นอกนั้นจะใช้แปรงเท่านั้นค่ะ ใช้แปรงทาเท่านั้นนะคะ ซอกเล็กซอกน้อยเราต้องใช้แปรงทาเท่านั้นค่ะ พ่นนี้เป็น เป็นขั้นตอนสุดท้ายเสียมากกว่านะคะ เพราะว่าตอนที่เราจะใกล้จะจบงานเราถึงพ่นเท่านั้นเอง นอกนั้นเราก็ใช้แปรงทานี่แหละค่ะ ใช้แปรงทาใช้ระยะเวลาในการทา ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ทาหลังนี้นะคะ เฉพาะหลังนี้นะคะ ทาอยู่สองวันถึงจะเสร็จค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทาสีเพียงแค่รอบเดียวนะคะ เราทาหลายรอบมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า แดดค่อนข้างจะแรงนะคะ เราเอาไปตั้งกลางแจ้งกลางแดดนะคะ ทั้งโดนทั้งฝน โดนทั้งแดด อ่า อยู่อย่างนี้ซ้ำๆซากๆ สีเขาก็จะซีดเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องทาทุกซอกทุกมุม ให้เขาได้ จับเนื้อไม้นะคะ สีจะได้กลมกลืนกับเนื้อไม้ จับเนื้อไม้ให้อยู่หลายๆชั้น เพราะว่าเขาจะได้ไม่ซีดง่ายเท่าอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าการทาหลายๆรอบ มันจะดีสำหรับเนื้อไม้หนึ่งละค่ะ เนื้อไม้ถ้าโดนฝนบ้างโดนแดดบ้าง ก็จะเกิดเชื้อราตามเนื้อไม้นะคะ ก็จะเกิดเป็นเชื้อราเป็นดอกเห็ดเป็นด่างๆดำๆสังเกตไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราถึงเอาสีมาย้อมไม้เพื่อที่จะทาให้เขาหลายๆรอบ เพราะจะได้ไม่มีเชื้อรา ถ้าเป็นเชื้อราก็จะมีน้อยมากนะคะ ที่จะขึ้นค่ะ นั่นแหละค่ะ สีเราจะได้มาเป็นเกาะกำบังเนื้อไม้ที่สวยงามของเรานะคะ เป็นไม้แดง ไม้เต็ง ไม้แดง ไม้เก่าค่ะ เอามาประยุกต์ใช้นะคะ เอามาประยุกต์ทำให้เป็นบ้านทรงไทยย่อขนาดเป็นศาลตายายศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ไม่ว่าจะเป็นศาลอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่ร้านรับทำหมดนะคะ รับทำ รับตามงานงานสั่งของลูกค้านะคะ ทางร้านยินดีบริการทุกๆท่านนะคะ ฝากร้านสมยศด้วยนะคะ ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ ใครมองหาศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลอะไรก็แล้วแต่ให้มาร้านสมยศนะคะ มี สิ่ง หลายๆสิ่งหลายอย่าง เรามาถามเรามันเราจะ พยายามทำให้ท่านนะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านให้พึงพอใจในผลงานของเรานะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงพรขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ กดติดตามดวงพรด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้โอกาสหน้าพบเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ